สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เปิดเงื่อนไขตั้งรัฐบาลหากสวปิดสวิตช์ตัวเอง ก้าวไกลปาดเหงื่อเกมนี้ไม่ง่าย หลังพรรคก้าวไกลประกาศเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยพร้อมร่วมกับพรรคเพื่อไทย เสรีรวมไทย ไทยสร้างไทย ประชาชาติและเป็นธรรม ทำให้มีคะแนนเสียงรวม สามร้อยสิบ เสียง ซึ่งเงื่อนไขการจัดตั้งรัฐบาลแม้รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า จะกำหนดให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้ความเห็นชอบ บุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี จากบุคคลซึ่งมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ และเป็นผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ ตามมาตรา แปดสิบแปด เฉพาะจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองที่มีสมาชิกได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร การเสนอชื่อตามวรรคหนึ่ง ต้องมีสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบของจำนวนสมาชิกทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร มติของสภาผู้แทนราษฎรที่เห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลใดให้เป็นนายกรัฐมนตรี ต้องกระทำโดยการลงคะแนนโดยเปิดเผย และมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ แต่ในบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง กำหนดให้ ห้า ปีแรกนับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาที่ประกอบด้วย สสและสว มีมติเห็นชอบการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี โดยผู้ได้รับการแต่งตั้งต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา ดังนั้นบุคคลที่จะได้รับเลือกเป็นนายกตามกติกานี้ต้องได้เสียงเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่งจากรัฐสภาที่ประกอบด้วยสสห้าร้อยคนและสวสองร้อยห้าสิบคน คือต้องได้เสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก คนขึ้นไป อย่างไรก็ตามจากการให้สัมภาษณ์ของสวหลายคนที่ออกมาหลังการเลือกตั้ง ส่วนหนึ่งยังยืนยันว่าจะไม่โหวตให้กับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ซึ่งเท่ากับว่าสวเลือกปิดสวิตช์ตัวเอง และหากเสียงได้ไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง จะเกิดอะไรขึ้น โดยมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า การรวมเสียงต้องมีคะแนนมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา แต่หากมีกรณีที่ไม่อาจแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีจากผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ตามมาตรา แปดสิบแปด ไม่ว่าด้วยเหตุใดและสมาชิกของทั้งสองสภารวมกันจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา เข้าชื่อเสนอต่อประธานสภาขอให้รัฐสภามีมติยกเว้นเพื่อไม่ต้องเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจากผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองที่แจ้งไว้ตามมาตรา แปดสิบแปด ในกรณีเช่นนั้นให้ประธานรัฐสภาจัดให้มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาโดยพลันและในกรณีที่รัฐสภามีมติด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สองในสาม ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาให้ยกเว้นได้ ให้ดำเนินการตามวรรคหนึ่งต่อไปโดยจะเสนอชื่อผู้อยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองแจ้งไว้ตามมาตรา แปดสิบแปด หรือไม่ก็ได้เท่ากับว่าพรรคการเมืองอื่นสามารถเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเข้ามาแข่งกับพรรคก้าวไกลได้ เมื่อถึงตอนนั้นอาจมีกลไกพิเศษอะไรที่ทำให้พรรคก้าวไกลไม่สามารถตั้งรัฐบาลสำเร็จก็เป็นได้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ